หืม ครับ รู้แล้ว ครับ รู้แล้วครับ ครับ ครับผม หืม รู้แล้ว หืม หืม ครับ รู้แล้ว ครับ รู้แล้วครับ ครับ ครับผม หืม รู้แล้ว หืม